กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามลาวพัฒนา นะพี่น้องเนาะที่ทุกคน รอคอยพี่น้อง ความหวังของพี่ของน้องอยู่กับลาวพัฒนาของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ พี่น้องนะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ก็เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้องเนาะกะวันที่สิบสามเมื่อกี้หลุดพี่น้องจับคู่ว่าเข้าพี่น้องนะครับหลุดพี่น้องนะครับหลุดทุกสำนักเลยพี่น้องนะครับไม่แก้ตัวนะครับไม่แก้ตัวหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าพี่น้องแต่มาแก้ไข นะครับไม่ให้หลุดพี่น้องมาแก้ไขบ่ให้หลุดพี่น้อง นะครับให้พี่น้องฟังดีๆไม่ให้หลุด นะครับมีแต่สิเพิ่มกับบวกพี่น้องลบไม่มี ถ้าดูทางช่องพ่อใจดีไม่มีลบมีแต่บวกพี่น้องนะครับปู่เพิ่นก็บอกไว้แล้วสั่งไว้แล้วทางช่องพ่อใจดีทุกสมาชิกที่เขามาก่อนปีใหม่มีเงินแสนกลับบ้านทุกคนพี่น้องนะครับ มีเงินแสนกลับบ้านทุกคนนะครับ เอาพี่น้อง ชุดนี้วันที่สิบหกเพิ่นสิให้แก้ไขกันหมดทุกสำนักพี่น้องนะครับแก้ไขแก้โตกันหมดทุกสำนักพี่น้องเข้าหรือหลุดพี่น้อง นะครับจังใดก็ต้องเข้าละพี่น้องจังใดก็ต้องหลุดละมีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดาเพราะว่าแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์คือกันบ่คือกันให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับจังใดพี่น้อง โชคดี มีเขาผู้เขาผู้หลุดมีแน่นอนแต่บ่รู้ว่าผู้ใดที่โชคดีบ่โชคดีพี่น้องอยู่กับจิตใจกับการกระทำกับคำพูด พี่น้องนะครับ จิตใจการกระทำคำพูดสามอย่างนี้ถ้ามีดีก็คือว่าโชคดีพี่น้องถ้ามีไม่ดีก็คือว่าเจ้าซื้อเจ็ดอาจารย์เจ้าก็ต้องหลุดพี่น้องนะครับเพราะว่าเจ้าสิ ไปซื้อตัวอื่นเจ้าก็ต้อง หลุดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าความคิดของเจ้าบ่ดีแล้ว ประมาณนี้เนาะ วันที่สิบหกธันวา นะครับ มา ตามกับปู่อุดร พี่น้องวันที่สิบหก วันที่ พี่น้องสิบหก นะครับ วันที่สิบหกธันวาพี่น้องนะครับ สองห้า สิมีอาจารย์ใดกู้ซื้อเสียงขึ้นมาได้บ่ให้ทางช่องพ่อใจดีนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดเบิดพี่น้องนะครับเพิ่นสิแก้แค้น กู้ซื้อเสียงขึ้นมาได้บ่พี่น้องนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับอย่าลืม กดเข้าไปเบิ่งรัฐบาลไทยพร้อมได้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยพ่อใจดีเด้อ หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยให้อุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดร ปู่อุดรพี่น้องนะครับ ปู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะนะครับวิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่าง วิ่งบนล่างหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองพี่น้องนะครับหนึ่งกับสองของปู่อุดรเด้อ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางบ่ว่าผู้ใดก็สร้างพี่น้องไม่มีใครทราบมาก่อนล่วงหน้า นะครับว่าจะเข้าหรือจะหลุด เป็นแค่สูตรเป็นแค่คำนวณเป็นหลัก ศาสตร์วิธีการของเพิ่นลำเลียนมาพี่น้องเป็นสูตรเนาะเป็นเลขคำนวณเด้อ นะครับความเชื่อเนาะ เฮ็ดหยังก็สร้างมีครูบาอาจารย์พี่น้องเฮาก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์เฮาถ้าบ่เชื่อเฮาบ่ไปร่ำไปเรียนมาดอกพี่น้องนะครับต้องเชื่อครูบาอาจารย์เนาะ นะครับเฮาเรียนหนังสือเฮาก็ไปหาครูหาอาจารย์พี่น้องนะครับ ก่อนสิเก่งก่อนสิได้ก่อนสิได้เป็นครูเป็นนายเฮาก็อยู่นำสูตรเพิ่นที่เพิ่นเรียนมาเพิ่นมาบวกลบคูณหารให้เฮาก็คือกันนั่นน่ะพี่น้องบ่แตกต่างกันดอกพี่น้อง ถือครูเก่งเฮาก็เก่งถือครูบ่เก่งเฮาก็บ่เก่งผู้ใดสนใจบ่สนใจ นะพี่น้องถ้าเฮาติดเฮาคือเบิ่งเฮาเรียนนำอาจารย์นี่ล่ะเรียนไปเรื่อยจนจบนะพี่น้องเฮาสิขาดทุนหรือกำไร ให้คิดเบิ่งเอาพี่น้องนะครับ เอาครับพี่น้องมาเบิ่ง ปู่อุดรพี่น้อง นะครับเพิ่นจับคู่ยังไงพี่น้องปู่อุดรจับคู่อะไรพี่น้องนะครับ ปู่อุดรนะครับจับคู่เด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปู่อุดรจับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับ กับอาจารย์เก่งๆกูรูดังๆที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนสมประกาศเพิ่นหลายพี่น้อง นะครับเนาะความรู้เพิ่นสูงพี่น้องนะครับเอาไปเปิงไปกบกันเอาไปจับคู่จับกิ้งใส่กันก็ได้ถ้าตรงกันพี่น้องก็จัดพี่น้องนะครับ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองของปู่อุดรเด้อนะครับมีอะไรบ้างพี่น้องอาไปเบิ่งกัน สอง สาม สองห้า สอง หก สอง เจ็ดพี่น้องนี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องที่สิเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันนะครับ เลขแนวทางเพิ่นเอามาให้นี่คือว่าเพิ่นกันกล่องคัดสรรเป็นที่เรียบร้อยจังค่อยเอามานำเสนอพี่เสนอน้องพี่น้องนะครับถ้าเพิ่นบ่มั่นใจ เพิ่นก็คือสิบอกมาดอกพี่น้องนะครับเนาะมั่นใจเป็นที่สุดพี่น้องน่ามาที่สุดน่าลงทุนที่สุดพี่น้องวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่อุดรพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างเด้อวิ่งบนล่างหนึ่งกับสองพี่น้องจับคู่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดพี่น้อง สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดนี่คือปู่อุดรพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นสิมาแก้แค้นล้างอาย ได้บ่พี่น้องกู้ชื่อเสียงขึ้นมาได้บ่พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่อุดรไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปู่อุดรกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ